วันเพ็ญเดือน12เฮาฉลองวันลอยกระทง ตามเตียนตามโกมประดับ ตามเตียนตามโกมประดับ สวัยสว่างดุจดวงดารา น้ำเต็มขอบหิงฟังปิงเฮาใจ
ค่ะสวัสดีกันเบรกที่ 2ค่ะเพื่อนๆ
กินหนูอะ
พร้อมกันทวนหน้า
ค่ะสวัสดีค่ะป้าเจ
ค่ะสวัสดีค่ะอุ้มบุญเราก็ยังมีของรางวัลกองเชียร์เหลืออีก9รางวัลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เอาเลยค่ะ9รางวัล9รางวัล
เป็น
9รางวัลตรงนี้ทุกคน
เก้ารางวัลนี่
จะได้เป็นปักคอตติสหมดเลยหรือเปล่า
เป็นอะไร เป็นคลาสสิกเสีย7 8อีกหนึ่งเป็นหมวก
อ๋ออีกหนึ่งเป็นหมวกใช่อีกหนึ่งเป็นหมวกงั้นเราจับหมวกก่อนใครได้หมวกเอ่ย
ค่ะ ค่ะ หมวกใส่ร้อนใส่หนาวได้หมดนะคะสองทางสองด้านนะคะ น้องเจี๊ยบเยอรมันค่ะน้องเจี๊ยบมันฟ้าค่ะป้าเจ
เจี๊ยบมอนฟ้าได้หมวกนะคะเจี๊ยบ
ค่ะ
มีที่อยู่หรือยัง เจี๊ยบส่งที่อยู่ให้อุ้มบุญด้วยนะคะที่อยู่ไทยนะเน้นที่อยู่ไทยค่ะ
มีแล้ว มีแล้ว มีแล้วส่งสองรอบแล้ว
นะมีแล้วส่ง2 รอบ
ค่ะ ค่ะที่เหลือเป็นคอสติหมดเลยนะคะเดี๋ยวยังไงจะเอาลงภาพให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะป้าเจเนาะ
ค่ะแล้วก็มีภาพให้ดูแต่ว่าอีก8รางวัลใช่ไหมคะ8รางวัลเป็นคอสซิสหมดเลยนะคะอ้าว
ค่ะ คอสติเล็กนะคะเจ
ค่ะ ก็ค่ะตอนนี้ก็มีรายชื่อใครได้
จะได้ไม่เหนื่อย พี่เจี๊ยบออสเตรียค่ะ
เจี๊ยบออสเตรีย ได้คอสซิสชุดเล็กค่ะ
พี่เล็กแม่น้องเสือค่ะ
เล็กหนูเล็กหนูเล็กอเมริกาแม่น้องเสือหนูเล็กอ่อนบุญมาได้คอสติสนะคะ
เล็กอะไรนะคะ
เล็กอ่อนบุญมา
เหรอ
ถ้าจำไม่ผิดนะเห็นเขาไปลงในเฟซ
เป็นฉายาเหรอคะหรือว่าไง
ไม่อันน่าจะเป็นนามสกุลเขานะป้าเจว่าน่าจะเป็นนามสกุลไทยเขา
อ๋อเหรอ
ไม่แน่ใจถ้าผิดขอโทษด้วยนะหนูเล็ก
เล็กอ่อน
<laughs> ถ้าผิดมาติ๊ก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 มาทวงได้หลังสกายค่ะ
ค่ะ น้องฝ้ายค่ะ
น้องฝ้ายน้องฝ้ายก็ได้คอสติสค่ะ
ฝ้าย สวิตเซอร์แลนด์
น้องฝ้ายสวิตเซอร์แลนด์
พี่เหมียวค่ะ
เหมียวเหมียวเหมียวไมโยเหมียวญี่ปุ่นเหมียวเหมียว
พี่เหมียวเจแปน อ่า
เหมียวเหมียวตอนนี้เหมียวเหมียวเหงาบอกรัก ส่งกลอนบอกรักทั่ว
เออใช่แล้ว
ทั่วบ้านเลยป้าเจรับรักแล้วนะเหมียวเหมียว
มุนก็ส่งเหมือนกันเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้าหรือเมื่อวาน อ่ะต่อไปเป็นเจโอค่ะเจโอแม่เจเวียนเก็บเห็ดนะคะ
โอ้ยายฉิมเวียนยายฉิมเวียนยายฉิมเวียนตอนนี้ไม่มีเหตุให้เก็บแล้วยายฉิมก็มานั่งปักคอตติสนะจ๊ะ
เจ๊สาวนาค่ะเจ๊สาวนาแห่งอังกฤษนะคะ
สาวนา สาวนาก็ได้คอสติสค่ะ
อ่ะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอเร็วจัง
ค่ะ
หมดแล้วนะคะ
ทำไมหมดอ่ะทำไมหมดอ่ะ
นั่นน่ะสิว่าทำไมหมด มีเหลือไหมคะ ลองนับรายชื่อสิคะ นับรายชื่อว่าเราครบหรือยัง เบรกหลังนี่ 9 ชิ้น หมวก 1 ชิ้น แล้วก็คอติส 8 ชิ้น
อ่า อุ้ยพี่พรด้วยพี่พรด้วยมีพี่พรด้วยลืมไป
พร
พี่พรพรพันธ์นะคะ
ค่ะ พรพันธ์
ล็อกอินพรพันธ์
ค่ะ พรพันธ์
นะ
เดี๋ยวนะคะ
ทำไมอุ้มบุญ
ผู้ประกาศรางวัลของเรากำลังจะมุดเข้าไปลงใต้โต๊ะค่ะ เพราะว่าฉลากชื่อรางวัลเพื่อนหล่นหาย <laughs>
มันสับเท่าอ่ะขออภัยนะคะ สองสามสี่
ไม่เป็นไรคนสวยทำสะเพร่า ยกเว้นให้
เจ็ดอ่ะ
<laughs> ละหุโทษ ละหุโทษ
อ้าว
เจอไหมคะ ครบไหมคะ
ทำไมอุ้มมันเป็นอย่างนี้อะป้าเจ
อุ้มบุญง่วงนอนหรือเปล่า
ไม่ง่วง
ได้ไหมคะดูที่ฉลากรางวัล
ไป ไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วก็แสดงว่าครบ ครบไหมคะ
ค่ะ
ครบนะ ป้าเจว่า ครบแล้วล่ะ
ค่ะ เจ็ดก็อยากให้ทุกคนนะเนาะ โบเบ้
ก็แสดงว่าตอนนี้ครบแล้วนะคะ ก็ตามที่ได้ประกาศรายชื่อไป
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีรายชื่อมาบอกอีกทีนึง ตอนนี้เราส่งเสียงบอกมาก่อนว่าใครได้เนาะ
ขึ้นบ้านนอนไป
<laughs> ได้แล้ว ได้แล้วครบแล้ว
ยังมีอยู่
ครบแล้ว ใครที่มีรายชื่ออยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วง แต่ใครที่ยังไม่มีรายชื่อก็เอารายชื่อที่ เอารายชื่อกับ ที่อยู่นะคะ ฝากไว้หลังบ้านอุ้มบุญค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ทุกรางวัลของรางวัลกองเชียร์ ขอที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ ก็ดีใจด้วย
เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้าเนาะป้าเจเนาะ
ค่ะ ดีใจด้วยกับทุกคน กับทุกท่านที่ได้รางวัลจากกองเชียร์ไป เดี๋ยวเราเจอกันโปรเจกต์หน้าของป้าเจนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ยังไม่บอกว่าของรางวัลของเรามีอะไรบ้าง เราทำเซอร์ไพรส์ นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่ เตรียมร้อง เตรียมเต้น เตรียมพร้อมได้แล้วนะคะ อีก 2-3 วันนี้เดี๋ยวจะเปิดเป็นทางการให้ลงวิดีโอกันแล้ว
ค่ะ
นะคะ ก็อาจจะเดี๋ยวบอกกล่าวเนิ่นๆอีกนิดนึง อาจจะสักระยะอาทิตย์หรือ2อาทิตย์บุญจะติดภารกิจส่วนตัวอาจจะมาร่วมจัดรายการกับป้าเจไม่ได้ไม่ค่อยสะดวกที่จะมาจัดรายการแต่อุ้มบุญยังคงทำหน้าที่ตรงนี้อยู่อาจจะเห็นได้ยินเสียงป้าเจคนเดียวหรืออาจจะมีแขกรับเชิญเข้ามาแจมเล็กๆน้อยๆก็อย่าเพิ่งคิดว่าอุ้มบุญหายไปไม่หายนะคะอุ้มบุญยังคงจะเป็นคู่หูจัดรายการกับป้าเจไปตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะป้าเจก็ฝากไว้ด้วยงั้นตอนนี้วันนี้ป้าเจก็ขอสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีข้อมูล
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ